สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้ครับมีมีดเดินป่ารุ่นฮีโร่ครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ <coughs> มีอยู่ 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ ก็จะแยกรุ่นเป็นมีดแลมโบ้จะมีอยู่ 2 สีนะครับ จะมีเป็นใบลายสีดำครับ แล้วก็เป็นใบขัดขาวกึ่งเงาครับ และอีกแบบก็จะเป็นมีดแคมป์ครับ มีดแคมป์เคลือบผิว powder coat นะครับ สวยงามมากครับ ทั้งหมดราคา 700 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ 700 บาทเพื่อนๆจะได้ซองใส่มีดด้วยนะครับ เป็นซอง ABS สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ราคานี่ถูกโคตรถูกเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กต้านสนิมครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 ครับ 5CR15 5 แรกครับ เลข 5 ตัวแรกก็คือค่าของคาร์บอนครับ 0.5% นะ 0.5% ถือว่าเป็นค่าคาร์บอนปานกลางค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วน CR15 CR ย่อมาจากโครเมียม โครเมียมคือค่าต้านทานการกัดกร่อนหรือการสึกกร่อน พูดง่ายๆก็คือค่าต้านทาน ต้านสนิมนั่นแหละครับนะ มีอัตราโครเมียมอยู่ที่ 15% ถือว่าสูงมากๆครับ ชุบคมแข็งในเตาอุณหภูมิความแข็งอยู่ที่ 59 ร็อกเวล ผ่านการทดสอบฟันข้อไม้ไผ่ตาไม้ไผ่มาเรียบร้อยครับ เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยหมดห่วงได้เลยครับ ลุยได้เต็มที่ครับนะ สายลุยสายฮีโร่นะครับ มาดูครับ <coughs> แบบแรกครับเป็นมีดแรมโบ้ สวยงามมากๆครับ ดูครับดูการใส่ลูกเล่นครับ นะ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเป็นมีดนอกมีดนำเข้าทั้งหมดเลยนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9 นิ้วครับ 9 นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่แบบหนึ่ง อยู่ที่ 2 นิ้วครับ ต้องกดตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันหลวมเห็นไหมครับ ถ้าดึงตึง มันก็จะแคบลงมานะมันต้องหลวมเนี่ยเราต้องกดด้วยเนี่ย2 นิ้ว ถ้าเราไม่ดึงอยู่ที่ 1.9 นะครับนะสันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามจับ ABS นะแข็งแรงแน่นอน 100% ครับดูครับใส่น็อต 1 2 3 4 5 6 7 ตัวเลยครับ มาดูครับแบบขัดขาว ความยาวเท่ากันนะครับความยาวเท่ากันความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วกว้าง 2 นิ้วสันหนา 6 มิล สวยงามมากๆครับ เนี่ยน้าตี๋จับแบบนี้ให้ดูครับ โอ้โหอย่างเท่ครับนะและใช้งานดีมากๆน้ำหนักกำลังดีเลยครับ ได้ซองคายเหล็กสีดำครับชุดนี้ซองคายเหล็กจะเป็นสีดำ ดูลายครับ แอบเป็นลายเคปลาด้วยครับเห็นไหมครับ มา เนี่ยได้ซองใส่มีดตัวนี้เป็นตัวล็อกเข็มขัด แข็งแรงทนทานนะ ในราคา 700 บาทเนี่ยเพื่อนๆได้ทั้งซองใส่มีดและได้เหล็กต้านสนิมด้วย คือมันถูกมากๆนะครับ มาดูอีกแบบครับเป็นมีดแคมป์ มีดแคมป์ฮีโร่มีดแคมป์ฮีโร่ความยาวอยู่ที่ นี่วัด 8.6 นิ้วครับ 8.6 นิ้ว 8.6 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วครับ 1.9 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ นี่ก็อย่างเฟี้ยวเลยครับ ใช้งานดีมากๆครับ ลูกค้าทักไลน์มาบอกว่าทดสอบฟันไม้ไผ่มาเรียบร้อยนะครับ ผ่านเขาบอกอย่างนี้ครับ ผ่านเกินผ่าน คุ้มเกินราคา เพราะว่า 700 บาทเท่านั้นเองนะ 700 บาทดูครับ ได้ด้ามประกบนะ เนี่ยด้ามจับ ABS ถ้าเป็น มีดแคมป์ รุ่นฮีโร่ครับ จะได้เป็นสีเขียวนะ เป็นสีเขียวพร้อมซองใส่มีดก็สีเขียว นี่ครับซองใส่มีดของเขา ก็ดูก็เป็นแอบเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับเนี่ยเป็นลายๆ คล้ายๆนะคล้ายๆ Kevlar สวยงามมาก เพื่อนๆท่านใดสนใจมีดแบบไหนครับ แอดไลน์ใต้คลิปทักน้าตี๋มาได้เลยครับนะ รุ่นผมเอารุ่นแลมโบ้ใบลายดำผมเอารุ่นแลมโบ้ใบขาวผมเอามีดแคมป์ รุ่นฮีโร่สีเขียวนะก็ทักมาได้เลยนะครับราคาเล่มละ700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ